โอ้ สวัสดีครับ เจอกันยามบ่ายครับ กลับมาจากไปส่งน้ำมันอาจารย์ชายครับ อู้ มาดูอาจารย์ชูกันต่อครับ ไม่ จวงสุดแขนเลยครับ <laughs> มีป่อง มีป่อง มีป่องครับ นี่ครับ เห็นไหม บอกแล้วว่ายืนท่านี้มันขุดยากหน่อย เอา จมตินั่นน่ะ โอ้ 841 อะไรไปไม่รอด อ้าว เป็นยังไง โอ้ อันนั้นเป็นไรจอดนอนนะฮะ ฝุ่นเยอะมากเลยครับ แล้วนี่เป็นไรจอดเนี่ย นู่นน่ะ ไอ้ยกดำ ฮะ
น้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมด
โอ้ มันหมด เออ มีงานน้ำมันหมด เอา ลงไปเอาก้อนหินทำอะไร ไม่เอามาแล้ว
ปั๊มตรงไหนใกล้เหรอ ตรงคุกนี่
ฮะ ถล่มตุกแล้ว
เงินสดอะ มีเงิน
มันโอนได้ดิ เออ ไหนหนืดตรงไหน <coughs> ตรงนี้นะหนืด
ก็ปูน
841 อะไรกระจอกแท้ 841 อะไรกระจอกแท้ เฮ้ย หนักคนขับหรือเปล่าวะ
หนัก
<laughs> โอ้ ดินแห้งดีอยู่นี่ เนาะ กลับได้ไหมนนท์ โอ้ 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 ระวังเด้อ โอ้แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ครับ สุดๆไปเลย รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเดิมครับ เจ้ายักษ์เขียว ต่อกรองใหม่ครับ ไม่ผ่านกรองยาว ไม่ผ่านกรองลูกยาวสีขาวอันนี้ผ่าน กรองแก้วเลยครับ กรองแก้วแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลย กำลังมันดีกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ โอ้ ฮึบ ไป เดี๋ยวไปดูวันนี้ได้แหละข้าวเที่ยงครับ ดูกับข้าวเที่ยงกันหน่อย มีอะไร
นี่ร้านไหนเนี่ยร้านที่ไปร้านนู้นเหรอที่ผมว่า
ร้านเมื่อเช้าแหละ
อ๋อ
เนี่ย ตำป่า แล้วก็อันนี้ก็หมูป่าครับ
ย่านมาก
หมูป่า
เรื่องทำไม
หนังหมูป่า
เก่งใจด้วยคนทำเออจะทำมัน รอให้คันมาก่อน
คุณ
ทำมาให้ปรุงไปแล้ว มันเข้า
เอาให้ทายเอาถุงตะบาทนี่
10 บาท
ฮะ
10 บาท
เนี่ย
ถุงละ10 บาทเมื่อก่อนถุงละ5
ใช่ถุงละ 10 บาท
ต้องขึ้นกันบ้างแล้วใครจะมาห้าม
ก็หมูมันแพงต้องเข้าใจ
5 บาทครับตลอด
หมูมันแพงไงนางหมูแท้ไม่ใช่นะ
เอา
จมไปมันอยู่ในกระทะ
ไอ้ก้อนดินนี้หรือเปล่ามันทำให้กระทะแตกบ่อยๆนะ
คนเดียวรู้เรื่อง
เอเย็นไหมชู เอเย็นไหม
ทำแล้วบอก
ถามแล้ว เปลี่ยนดีเลย
ทำแค่สายน้ำมันเองไงเย็น
เนาะ เย็นอยู่
มันแรงกว่าเดิมไหมรู้สึกว่าแรงกว่าเดิมไหม เปลี่ยนไม่ได้โตกรองยาวด้วยนี่
ว่ะ
โตเข้ากรองแก้วเหมือนเดิม
น้ำมันเกือบหมดเนาะทำมันนั้นอ่ะ
บ่
ไอ ตอนผมลงจากเทรลเลอร์มันสะดุดแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ตั้งค่า ยกแท็กหรือยังดีปั่นหรือยังดี เรียบร้อย มันดับตั้งแต่เราขับมาแล้วขยับมาแล้ว
อ่ะอันนี้เลือกขีดไหนแล้วเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยตอนเนี้ย
สุดแล้ว
ฮะ
เร่งอะ
ไม่ใช่น้ำมันอ่ะ
อ๋อ น้ำมัน ลดครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้วป่ะ
สุดแล้วครับมัดทางไงสุด
ดูว่าเติมมา ทั้งหมด5,500
5,500
อืม
เอาไม่ใช่ปรุงพี่เอาแบบ นี่ก็มียางละถุงเองเนาะ
กินข้าวครับกินข้าว โอ้แดดร้อนจริงๆแหละสุดยอดเลย
กินน้ำทุกวัน
ใส่พริกเยอะ
อันนี้อันเก่า
ๆเดี๋ยวผมไปส่งน้ำมัน จานไทยก่อน วันนี้วันอาทิตย์ครับน้ำมัน ปกติเขามาส่งครับ แต่วันนี้วันอาทิตย์เขาไม่ได้มา ก็เลยให้ผมไปส่งแทนครับ ซื้อน้ำมันไปส่งแทน งานพากันกินข้าวเลย โอ้แดดร้อนจริงๆเลยอะ ตายสิ เฮ้ยบอยรีบไปกินข้าวเขา เดี๋ยวข้าวหมดก่อนนะเว้ย แดดร้อนจริง อึ๊บ
ถังนะ
ฮะ
เอาในถังเหรอ
เอา ปั่น อึ๊บ โอ้ มา ทางนี้ทางนี้ นั่นแหละ โอ้ ฟังเสียงอยู่ก้นถังเลยอะ
มันกินแค่นี้เนี่ย
เหรอ
ไว้จะน้ำจะตายอ่ะน้ำเลยนี่บอกตาบอกเอ้ยจอดเลยเรื่องมากอีกตรงที่น้ำอีกว่ะ
เกือบเกลี้ยงถังเลยครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยแหละวันเขาไม่ส่งน้ำมันครับวันนี้ครับ โอ้แดดร้อนมากเลย ร้อน โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้เขาเร่งเทปูนเสร็จก็จะเอาดินถมลงเข้าไปเลยครับ สวัสดีครับ